สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่แปลง ปลูกน้ำนิ่งของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ ปลูกเล่นๆเพื่อทดลองให้ทุกคนดูว่าการปลูกผักน้ำนิ่งเนี่ยความจริงไม่ยากเลย แล้วก็ลงทุนน้อยมากนะคะ การปลูกผักน้ำนิ่งคืออะไร การปลูกผักน้ำนิ่งก็คือการปลูกผักโดยไม่มี ปั๊มนะคะ หรือว่าไม่ใช่น้ำวนนั่นเอง แล้วก็วันนี้ที่ปลูกผักกันก็จะมีตัวกวางตุ้ง มีผัก กาดขาวเนาะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นผักกาดขาวไดโตเกียวเนาะ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็น เลดคอสนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นผักโขมนะคะ ก็ปลูกขึ้นทุกอันเลย แล้วก็อันนี้ปลูกประมาณสัก4 อาทิตย์ 5 อาทิตย์แล้วมั้ง ก็เริ่มจะเก็บกินได้แล้วนะคะ การปลูกผักน้ำนิ่งเนี่ยจะ ผักเนี่ยจะโตช้ากว่าการปลูกผักน้ำวน เพราะว่าตัวเรื่องของ ผักเนี่ยจะได้รับออกซิเจนทางรากเนี่ยน้อยกว่าการปลูกผักน้ำวนนะคะ หรือการที่ใช้ปั๊มนั่นเอง ฉะนั้น วันนี้มาพูดถึงเคล็ดลับที่ จะทำให้การปลูกผักน้ำนิ่งเนี่ยได้ผลมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือวันนี้เราจะมาดูเรื่องของรากของการปลูกผักน้ำนิ่งกัน มันจะมีราก นะคะ อย่างนี้ เห็นกันไหมเอ่ย ค่ะ นี่ก็จะเป็นรากของการปลูกผักน้ำนิ่ง อย่างที่เห็นว่ารากเนี่ยจะค่อนข้างขาวเลย เพราะว่าเราปลูกในกล่องโฟมนะคะ ก็ ตัวพืชเนี่ยจะไม่ได้โดนแดดโดนแสงอะไร แล้วก็รากเนี่ยมันจะขาวสวยอย่างนี้นะคะ แทบจะทุกอันเลยเนาะ แล้วก็น้ำที่เห็นก็จะเป็นน้ำผสม ที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวค่า EC อยู่ที่ประมาณ 1.2 นะคะสำหรับผักไทยก็ตอนนี้ต้นโตก็ตอนแรกๆจะให้ประมาณ 1 ได้นะคะ ถ้าเกิดต้นโตก็จะให้ไม่เกิน 2 นะคะ ตัวนี้ โอเค กี้พูดถึงเคล็ดลับเนาะ เคล็ดลับที่จะพูดถึงในวันนี้จะพูดถึงเรื่องทำให้ยัง ปลูกผักยังไงที่น้ำนิ่งให้ได้ผลดีเท่ากับ หรือว่าเทียบเท่าหรือว่าพอจะ ดีเท่าการปลูกแบบน้ำวนนะคะ หรือการใช้ปั๊ม มาดูรากกัน ตัวรากขาวๆตรงช่วงนี้นะคะ ถ้าเห็น จะเป็นรากอากาศนะคะ ที่เกิดจากการที่ ระดับน้ำ มาถึงแค่ตรงนี้ของผักนะคะ เวลาเราใส่ถ้วยลงไปเนี่ย เราจะมีช่อง ให้เขามีรากตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ รากตรงนี้เรียกว่ารากอากาศนะคะ เป็นรากที่เกิดขึ้นเมื่อ เวลาไอตัวรากเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศ โดยไม่สัมผัสกับหรือว่าแช่ลงไปในน้ำสารละลายนะคะ รากตัวนี้ดียังไง แล้วเราก็อยากได้รากตัวนี้เพราะอะไร รากตัวนี้มันจะช่วยให้พืชเนี่ยเรา หายใจดีขึ้น แล้วก็ช่วยอากาศให้มันมีอากาศหายใจดีขึ้น จะไม่เป็นโรครากเน่าหรือว่าอะไร เห็นไหมคะ เป็น ขุยๆฝอยๆเล็กๆด้านตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงข้อตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นเนาะ ก็โรครากเน่าโรคอะไรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นยาก แล้วก็พืชก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เวลามีรากอากาศ โดยที่เราไม่ต้องง้อปั๊มก็ได้ ก็เวลาเรามีรากอากาศตรงนี้เนี่ย ก็จะช่วยให้พืชสามารถหายใจได้น้ำก็ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะโตเร็วขึ้น แล้วก็แข็งแรงกว่าที่เราจะเติมน้ำให้เต็มไปเลยนะคะ มีแต่รากปกติ มาดูตรงนี้นะคะ ตัวรากอากาศเนี่ยจะมีไอ้นี่อยู่นิดนึง ถ้าเราสมมุติว่าเรามีรากอากาศแบบนี้แล้วเนี่ย มีทุกต้นเลยเห็นไหม แล้วเราเกิดเพราะว่าระดับน้ำ ถ้าให้ดูว่าระดับน้ำตัวเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ ก็คือจะอาจจะไม่ถึงเต็มทั้งหมดนะคะ แสดงว่าทำให้เกิดรากอากาศขึ้นมา ช่วงนี้นะคะ ตัวรากตัวเนี้ย มันจะ เกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมันมีช่องว่างตรงนี้นะคะสำหรับระหว่างน้ำกับตัวถ้วยปลูกนะคะ ช่องว่างตรงนี้ถ้าเราเติมเต็มแล้วเกิดทำให้รากอากาศมันตายไปเนี่ย รากอากาศไม่สามารถกลับมาเป็นรากปกติได้อีกแล้วนะคะ มันก็จะตายไป ฉะนั้นเวลาเราเติมน้ำเราอาจจะต้องระวังระดับน้ำนิดนึงไม่ให้รากอากาศมันตายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำเยอะไปรากอากาศตายมันก็ต้องเริ่มโตใหม่ ตัวรากมันก็ต้องออกมาใหม่ เพราะมันตายแล้วตายเลย เราไม่สามารถเอารากอากาศกลับมาได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ มาพูดเรื่องของการเคล็ดลับเท่านี้นะคะ ใครปลูกผักน้ำนิ่งแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าใครปลูกผักไฮโดรโปนิกแล้วมีข้อสงสัยก็ส่งคำถามเข้ามา ถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ LINE ของร้านนะคะ แล้วก็ หรือว่าทาง Facebook Messenger ก็จะตอบช้าหน่อย เนาะ ปลูกผักไทย ปลูกผักสลัด ปลูกผักอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับน้ำนิ่ง โอเค อ๋อ LINE นะคะจะเป็น @ นะคะ H2O hydrograden เหมือนเดิมนะคะ เรายังมีอุปกรณ์แล้วก็ตัวหลักสูตรการอบรมเกี่ยวกับการปลูกผัก ทั่วไป ไฮโดรโปนิกทั่วไปสอนอยู่ด้วยนะคะ ใคร สนใจเข้ามาเรียนกันทำเป็นธุรกิจอะไรก็สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ